ค่ะมาดูกิจกรรมการกุศลที่เกิดขึ้นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะสำหรับการปั่นจักรยานการกุศลค่ะคุณผู้ชมโดย The เค ดี เอฟ Millennium Ride เป็นกิจกรรมการกุศลที่มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยที่ประสงค์จะฟอกไตในประเทศสิงคโปร์ซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่มนักปั่นจักรยานนะคะแล้วก็มูลนิธิโรคไตค่ะโดยการปั่นจักรยานแบบนี้เริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ มีนักปั่นจักรยาน สี่สิบ กว่าคนนะคะเข้าร่วมจากประเทศสิงคโปร์และต่างประเทศด้วยค่ะร่วมกันปั่นเพื่อท้าทายขีดจำกัดแล้วก็ระดมทุนในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตที่มีรายได้น้อยในประเทศสิงคโปร์โดยระยะทางในการปั่นในครั้งนั้นเนี่ยนะคะคือ หนึ่งพัน กิโลเมตรค่ะภายในระยะเวลา สี่ วันสำหรับการปั่นในครั้งนี้ค่ะเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีระยะทางการปั่นกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรในระยะเวลา ห้า วันค่ะปั่นผ่านพรมแดนของ สาม ประเทศก็คือสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็ไทยโดยเริ่มปั่นกันนะคะวันนี้เป็นวันแรกค่ะเริ่มกันที่ หาดใหญ่ของเราเนี่ยนะคะเป็นที่แรกแล้วก็ไปสิ้นสุดการปั่นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ประเทศสิงคโปร์รายได้ทั้งหมดในการจัดกิจกรรมค่ะนำไปช่วยเหลือในการฟอกไตค่าเวชภัณฑ์ค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการต่างๆของมูลนิธิโรคไตนะคะ ซึ่งมูลนิธิการมูลนิธิฟอกไตหรือว่า เค ดี เอฟ เป็นองค์กรการกุศลที่ตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์ค่ะเป็นสถาบันที่จดทะเบียนสาธารณะและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรไตอื่นๆนะคะ นอกจากนี้ยังได้มีรางวัลที่ เค ดี เอฟ เนี่ยได้รับอีกมากมายเลยนะคะซึ่งเขาก็จะช่วยเหลือเพื่อไม่ให้มีผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเสียชีวิตจากการขาดแคลนเงินทุนในการฟอกไตเป็นการป้องกันแล้วก็รักษาเกี่ยวกับโรคไตด้วยค่ะ